สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ NuiKaTon แฟนพาเที่ยวค่ะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ เออใช่ใช่นั่นแหละ แต่จะมาบอกทุกคนว่าต่อไปนี้นะคะมันจะไม่ได้เป็นแฟนพาเที่ยวแล้วค่ะทุกคนแต่มันจะเป็น
แฟนพาตัวเล็กเที่ยว
เราจะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นค่ะนั่นก็คือจะมีนุ้ยมีต้นแล้วก็มีลูกของเราเพิ่มขึ้นมาค่ะขอย้อนกลับไปตั้งแต่คลิปนี้ค่ะ กำลังจะไปที่วัดโบลิงก็คือพระใหญ่แต่หมอกหนามากซึ่งตอนนี้มองไม่เห็นเลยไม่แน่ใจว่าไปถึงณจุดนั้นแล้วจะมองเห็นพระใหญ่อยู่ไหมนะ ความตั้งใจของเราในวันนี้ก็คือ มาขอลูกนั่นเองเพราะว่าเราก็ พยายามอยู่สักพักแล้วปีนี้กะว่าถ้าไม่มีก็ไม่น่าจะมีแล้วค่ะทุกคน
ใช่แล้วค่ะตามคลิปนี้เลยค่ะเมื่อมีนาคมปีที่แล้วเราได้ไปขอลูกที่ฮ่องกงและปรากฏว่าคำขอของเราสำเร็จมีนาคมปีนี้ก็เลยมีเจ้าตัวเล็กเพิ่มขึ้นมาและหลังจากนี้นะคะคลิปช่องเราก็จะพยายามกลับมาอัปเดตกันเหมือนเดิมจะยังพาเที่ยวเหมือนเดิมแต่เป็นการเที่ยวแบบแนวพาลูกเที่ยวนะคะอาจจะไม่ได้มีสาระความรู้อะไรเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกมากมายนะ
เดี๋ยว เมื่อก่อนมีสาระด้วย
ไม่เคยมีไงก็เลยแบบเอ้ยบอกไว้ก่อนว่ามันไม่มีสาระความรู้อะไรเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกนะทุกคนแต่มันแค่แบบว่าอ่ะถ้าเราไปเที่ยวแล้วมีเด็กคนนึงไปด้วยเนี่ยมันจะเป็นยังไงจะใช้ชีวิตยังไงแล้วก็พยายามเที่ยวในแบบที่ทุกคนสามารถเที่ยวตามเราได้เหมือนเดิม แล้วก็จะมีเรื่อง lifestyle การใช้ชีวิตบ้านโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมาอัปเดตกันเรื่อยๆด้วยค่ะคลิปนี้ก็คือมีแค่นี้แหละแค่อยากมาบอกเพราะว่าวันก่อนมีคนมาเม้นว่า หายไปตั้งนานกลับมาอีกทีมีลูกแล้วเหรอก็เลยเออเนาะเราหายไปนานมากใช่ค่ะต่อไปนี้จะกลับมาเจอกับพวกเราบ่อยขึ้น
มันจะวุ่นวายนิดนึงครับตอนมีลูก <laughs> คนเป็นพ่อเป็นแม่น่าจะรู้กันดี
<laughs> โอเค
<laughs> เดี๋ยวไปดูคลิปหน้านะครับว่าเราจะพาตัวเล็กไปไหนกัน ตอนนี้ตัวเล็กห้าเดือนกว่าๆหกเดือนแล้ว
หกเดือนค่ะก็
ใช่ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกัน ทริปแรกของนางไม่รู้ไปไหนดีเนาะ เดี๋ยว
จริงๆอ่ะน้องเที่ยวมาเยอะแล้วค่ะแต่เราไม่ได้ทำคลิปแต่หลังจากนี้จะกลับมาทำคลิปให้นะ
เดี๋ยวกลับไปดูกันครับ